ครับวันนี้มาเจอกับช่องนพวรรณต้นป่านนะครับ นี่ผมจะมาเล่นตักเกให้ดูนะครับนี่ สองอันแม่ผมพับให้ มา ผมจะถ่ายกว่าจะได้ เออได้แล้ว ผมลองด้านนี้ดูด้านนี้มันยากมาก วางไว้ด้วย อันนี้นะ ยากจริง ดัน เขาบอกว่าให้มันบวมหน่อย เย้ มาขอบ้างขอ เออว่ะยาก สีฟ้าดี อันนี้ ได้แล้ว ยาก โอ้ ง่ายสุด แนะนำไม่ใช้ด้านนี้ น้องอันนี้แบบบได้ง่ายอันนี้ แบบนี้ บีบหน่อย ตอนแรกผมเป็นกากมากอะ ปาไปนู่นเนี่ย เออ โอ้ย เอากล้องลงไปเอาวางนี้ เริ่มยากอะ มา ได้ แล้ว